ด่วน ไทยแซงเหงียนร้องพลิกราชบุรีถล่มยับฮ่องกง เจ็ดถึงศูนย์ คอมเมนต์เวียดนามคลั่งไม่เชื่อสายตา เหตุการณ์สุดระทึกในวงการลูกหนังเอเชียที่ทำให้แฟนบอลทั่วภูมิภาคต้องจับตามอง เมื่อราชบุรี เอฟซี สโมสรชั้นนำจากประเทศไทยโชว์ฟอร์มสุดโหดในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพถ้วยใหญ่ ไล่ถล่มทีมจากฮ่องกงแบบไม่ไว้หน้าไปถึง เจ็ดถึงศูนย์ สกอร์ที่ทำให้ทั้งสนามแทบระเบิดด้วยเสียงเฮจากแฟนบอลไทย และในขณะเดียวกันก็ทำให้แฟนบอลเวียดนามถึงกับช็อกหนักจนโซเชียลประเทศเพื่อนบ้านต้องลุกเป็นไฟ หลายคนไม่อยากเชื่อว่าสโมสรไทยจะทำผลงานได้เหนือความคาดหมายขนาดนี้ ก่อนเริ่มเกมไม่มีใครคาดคิดว่าราชบุรีจะสามารถเล่นได้เหนือชั้นขนาดนี้ แม้ทีมจากไทยจะถูกมองว่ามีศักยภาพดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังแต่การเจอกับทีมจากฮ่องกงที่เพิ่งเสริมทัพด้วยผู้เล่นต่างชาติหลายคนก็ถือว่าเป็นงานหนักในสายตานักวิเคราะห์ อย่างไรก็ตามเมื่อเสียงนกหวีดเริ่มต้นดังขึ้น ราชบุรีกลับแสดงให้เห็นถึงพลัง ความมั่นใจและความเข้มข้นของเกมที่เหนือกว่าชัดเจน ตั้งแต่ช่วง สิบ นาทีแรกทีมไทยเปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่อง ทั้งการลากเลื้อยของแนวรุกการตัดบอลจากกลางสนามและจังหวะเข้าทำที่เฉียบคมเกินคาด ลูกแรกเกิดขึ้นในนาทีที่ สิบสอง จากจังหวะการเปิดบอลของฟูลแบ็กฝั่งซ้ายที่โยนเข้าไปในกรอบ ก่อนกองหน้าชาวไทยจะโฉบเข้ามาโหม่งเต็มศีรษะ บอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงาม เสียงเฮดังกระหึ่มไปทั่วสนามและแฟนบอลราชบุรีที่เดินทางมาเชียร์ถึงขอบสนามถึงกับน้ำตาคลอด้วยความภูมิใจ หลังจากนั้นราชบุรีไม่หยุดแค่นั้น พวกเขายังคงเดินหน้าบุกอย่างไม่ลดละนาทีที่ ยี่สิบหก ลูกยิงไกลสุดแรงจากกลางสนามของกัปตันทีมพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างเฉียบขาดกลายเป็นประตูที่สอง บรรยากาศในสนามเริ่มร้อนแรงแฟนบอลฮ่องกงเริ่มเงียบลงขณะที่ฝั่งแฟนบอลไทยส่งเสียงเชียร์ดังก้อง จังหวะต่อมานาทีที่ สามสิบห้า ราชบุรีได้ลูกเตะมุมและผู้เล่นต่างชาติของทีมก็ขึ้นโหม่งเข้าไปอีกครั้งเป็นประตูที่สามแบบสุดมันฮ่องกงเริ่มเล่นพลาดมากขึ้นการสื่อสารในแนวรับดูสับสนขณะที่แนวรุกแทบไม่ได้สร้างความอันตรายใดๆเลย เข้าสู่ครึ่งหลังฮ่องกงพยายามเปลี่ยนแท็กติกเน้นตั้งรับแน่นและรอจังหวะสวนกลับ แต่ราชบุรียังคงไม่ปล่อยให้คู่แข่งได้หายใจหายคอ นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด ทีมไทยมาได้ประตูที่ สี่ จากจังหวะชิ่งเร็ว สาม จังหวะสุดเนียนตา ก่อนที่กองหน้าตัวใหม่จะซัดเต็มข้อเข้าไปอย่างเด็ดขาดผู้บรรยายเกมถึงกับพูดว่า ราชบุรีวันนี้เล่นเหมือนทีมยุโรป ซึ่งคำพูดนี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียของแฟนบอลในเวลาไม่นาน จากนั้นในนาทีที่ หกสิบสาม ราชบุรีมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ผู้เล่นฮ่องกงทำฟาวล์ในเขตโทษ และผู้เล่นไทยไม่พลาดซัดเข้าไปอย่างมั่นใจ ห้าถึงศูนย์ เสียงเชียร์ของแฟนบอลดังลั่นจนกล้องสั่น ภาพในทีวีจับได้ถึงรอยยิ้มและน้ำตาของเด็กไทยที่ถือธงชาติในอัฒจันทร์ ภาพเหล่านี้สร้างความซาบซึ้งให้คนทั้งประเทศ เพราะมันสะท้อนถึงการพัฒนาอย่างแท้จริงของฟุตบอลไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ราชบุรีมาบวกเพิ่มอีกหนึ่งจากจังหวะโต้กลับเร็ว บอลถูกแทงทะลุช่องให้แนวรุกสปีดเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตู ก่อนจะชิปข้ามหัวเข้าไปอย่างเหนือชั้น หกถึงศูนย์ และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ราชบุรีได้ประตูตอกฝาโลงจากลูกยิงฟรีคิกสุดสวยพุ่งเสียบเสาแบบไม่เหลือซาก เจ็ดถึงศูนย์ สกอร์นี้ไม่เพียงสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับสโมสร แต่ยังทำให้วงการฟุตบอลไทยได้รับการยกย่องจากทั่วทั้งภูมิภาค หลังจบเกมสื่อหลายประเทศรายงานข่าวนี้อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเวียดนามที่มีการพูดถึงราชบุรีอย่างกว้างขวาง สื่อเวียดนามรายใหญ่พาดหัวว่า ราชบุรีถล่มฮ่องกง เจ็ดถึงศูนย์ ทำเอาแฟนบอลไทยฉลองทั้งประเทศ ขณะที่แฟนบอลเวียดนามในคอมเมนต์ต่างประเทศถึงกับโต้เถียงกันสนั่น บางคนยอมรับในฝีมือบางคนถึงกับบอกว่า ฟุตบอลไทยพัฒนาเร็วกว่าที่คาด และบางคนถึงขั้นแซวว่าทีมชาติเวียดนามเองอาจต้องระวังราชบุรีในระดับสโมสรในอนาคต คอมเมนต์จากแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากถูกแชร์ในกลุ่มลูกหนังเวียดนาม เช่น นี่คือบอลไทยยุคใหม่เขาไม่กลัวใครอีกแล้ว หรือราชบุรีเล่นเหมือนทีมในเจลีกเลย อีกคนเขียนว่า เห็นแล้วต้องยอมรับว่าไทยเหนือกว่าฮ่องกงมากจริงๆวันนี้เราต้องเรียนรู้จากเขา ขณะเดียวกันก็มีบางเสียงที่ออกแนวดราม่า ฮ่องกงเล่นเหมือนไม่อยากชนะเลย แต่โดยรวมแล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดคือความตกตะลึงของแฟนบอลเวียดนามที่ไม่คิดว่าฟุตบอลไทยจะพัฒนาเร็วและแกร่งขนาดนี้ ฝั่งแฟนบอลไทยในโลกออนไลน์ต่างแสดงความภูมิใจ มีการติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมราชบุรีถล่มฮ่องกงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบอลไทยไม่แพ้ใครเครื่องหมายสี่เหลี่ยมภูมิใจไทยเต็มหัวใจขึ้นเทรนด์ในทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว หลายคนชื่นชมการทำทีมของโค้ชที่ใช้แผนทันสมัย มีการเพรสซิ่งเร็วแอร์และเล่นบอลสั้นที่มีประสิทธิภาพ เหมือนกับสไตล์ของทีมยุโรปและยิ่งไปกว่านั้นราชบุรียังใช้ผู้เล่นดาวรุ่งชาวไทยหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยม ทำให้เห็นว่าอนาคตของฟุตบอลไทยกำลังสดใสจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลจากหลายประเทศต่างให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่า การพัฒนาลีกไทยและโครงสร้างเยาวชนคือกุญแจสำคัญ ราชบุรีถือเป็นตัวอย่างของทีมที่ลงทุนในระบบเยาวชนและการจัดการภายในสโมสรอย่างมืออาชีพ ผลงานนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การทำงานหนักและวิสัยทัศน์ระยะยาวของทีม ในขณะที่แฟนบอลเวียดนามบางส่วนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมทีมในประเทศเรายังไม่สามารถสร้างผลงานระดับนี้ได้ มีการเปรียบเทียบอย่างตรงไปตรงมาระหว่างฟุตบอลไทยกับเวียดนามในระดับสโมสร ซึ่งในอดีตอาจสูสีแต่ตอนนี้ดูเหมือนฝั่งไทยจะเริ่มทิ้งห่างเล็กน้อย ทางด้านเทคนิคการจัดการและระบบการฝึกซ้อม บางคอมเมนต์ในเพจเวียดนามกล่าวว่า ราชบุรีทำให้เราเห็นว่าฟุตบอลไทยกำลังจะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอีกครั้ง อีกคนเขียนว่า ดูเกมนี้แล้วต้องยอมรับว่าทีมไทยมีสมาธิแอและเล่นอย่างมีระบบมากกว่าเราหลายเท่า และยังมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจอย่าง ตอนนี้ฟุตบอลไทยคือแรงบันดาลใจให้เวียดนามต้องกลับมาทำงานหนักกว่าเดิม บรรยากาศหลังจบเกมที่สนามเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นักเตะไทยเดินขอบคุณแฟนบอลรอบสนามอย่างอบอุ่น โค้ชและทีมงานต่างสวมกอดกันด้วยความดีใจ ขณะที่สื่อเกาหลีและญี่ปุ่นต่างชื่นชมการเล่นของราชบุรีว่าเป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตาที่สุดในเอเชียปีนี้ หลายคนคาดว่าหากยังรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ ราชบุรีอาจไปได้ไกลถึงรอบลึกๆของทัวร์นาเมนต์ระดับทวีป ชัยชนะ เจ็ดถึงศูนย์ ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ สาม แต้มในตารางคะแนน แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าฟุตบอลไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่พร้อมท้าทายทุกทีมในเอเชีย เสียงร้องของแฟนบอลเวียดนามที่ไม่อยากเชื่อสายตา กลายเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังแห่งความสำเร็จของราชบุรีและของวงการลูกหนังไทยที่ไม่ยอมหยุดพัฒนาอีกต่อไป นี่คือค่ำคืนแห่งความภาคภูมิใจที่แฟนบอลไทยจะไม่มีวันลืม การชนะฮ่องกง เจ็ดถึงศูนย์ ไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลขแต่คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความสามัคคีและความเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ทุกเมื่อเมื่ออยู่ในสนามฟุตบอล และในค่ำคืนนั้นธงไตรรงค์โบกสะบัดอย่างสง่างามกลางแสงไฟของสนาม พร้อมเสียงตะโกน ไทยแลนด์สู้ๆ ที่ก้องไปทั่วทั้งเอเชีย